สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงก็จะหาต้นกระบกนะคะ ไปหาเก็บกระบกค่ะ หาต้นกระบกใหญ่นะคะ เห็นว่าต้นกระบอกใหญ่อยู่บริเวณแถวนี้นะคะ หมาย่าหนิงไปก่อนแล้ว สนิมชาบูเจ้าแว้นะคะ ไปก่อนหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่เห็นสักตัวเลยหมา คงไป รอเราที่ต้นกระบอกละมั้ง ไหนนะต้นกระบอก ปีกายนี้ย่าหนิงก็มาเก็บที่นี่นะคะ ปีนี้กระบอกน้อยกระบอกไม่ค่อยเป็นนะคะ อุ้ย กระบอกคนก็ซื้อดีด้วย อุ้ย เอา โอ้ นี่ต้นกระบอกนะคะ โอ้ยเขามาเก็บเหมือนกันเนาะ นี่ เก็บกระบอกก่อนนะคะ ก็คนมาเก็บนะคะ ปีนี้คนเก็บกระบอกเยอะเลยนะคะ คน หาเก็บกระบอกปีนี้เยอะเพราะว่ากระบอกขายดีนะคะ และกระบอกปีนี้ก็เป็นน้อยด้วยนะคะ นี่นะคะ แต่ก็เยอะอยู่ มันลูกน้อยนะคะ กระบอกต้นนี้นะคะ ลูกเล็กมากเลยนะคะโอ้ยดูสิ ลูกเล็กมากๆเลยนะคะ เป็นบางปีนะคะ บางปีก็ เยอะนะคะ กระบอกบางปีก็ น้อยนะคะ ส่วนปีนี้ น้อยนะคะ ลูกก็เล็กๆเลย ใครเนาะมาเก็บก่อน ปีกายนี้ย่าหนิงเก็บเยอะมากเลยนะคะ โอ้ย ลูกเล็กจังเลย โอ้โห นี่นะคะ ลูกเล็กมากเลย โอ้ยอะไรนี่หนูกิน โอ้ ปีนี้กระบอก ไม่ค่อยมีเนาะ ปีนี้กระบอก น้อยมากเลยนะคะ ถึงว่าแล้วมันถึงเป็นราคา กระบอกก็เลยราคาแพงขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะได้พอ คั่วไหมเนาะ ว่ามากับหมานะคะ สนิมชาบูนะคะ ไม่รู้ไปไหนหมดนะคะ พวกหมาน้อยไปไหนหมดก็ไม่รู้ สงสัยไปหาละ ไปหาหนู คงไปหาหนูกันหมด เงียบเลย เผื่อจะเก็บได้แล้วก็เผื่อจะไปผ่าอีกนะคะ ดูสิ บกเม็ดเล็กๆเอง ว้าย เดี๋ยวจะไปซื้อบ้าน ติ้วผังแดงนะคะ กระบอกที่บ้านติ้วผังแดง ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า หนูก็กินเยอะนะ หนูก็กินกระบอกเนาะ พวกหนูพวกสัตว์นะคะ มากิน ฟันมัน คมมากเนาะ มันก็เจาะกินด้านในได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็เจาะกินด้านในแบบนี้นะคะ ฟันมันคมมากเลยพวกหนูนะคะ โอ้ย กระบอก น้อยมากเลย ขนาดต้นใหญ่แล้วนะนี่ ดูสิคะต้นใหญ่เลยนะคะ ต้นกระบอกใหญ่ใหญ่ แต่ว่าลูกกระบอกเล็กนะคะ บางต้นน้อยๆนะคะ แต่ลูกใหญ่นะคะ คนเขาจะไปหา ลูกใหญ่ๆนะคะ เล็กอย่างนี้มัน ผ่าก็ไม่ได้สักที โอ้ ไม่ได้ละ กลับก่อน กลับก่อนนะคะ หมาก็หาย ไม่รู้หมาไปไหนหมด ไม่รู้ว่าหมาจะกลับถูกหรือเปล่า หมามันกลับถูกอยู่แล้วเนาะ มันเก่งอยู่แล้วนะคะหมาเนาะ ดูสิกระบอกปีนี้โอ้แย่มากเลย ไม่ได้เลย แต่ก่อนนะคะ เยอะมากมากนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ แต่พอตกปีนี้เนาะ กระบอกไม่มีนะคะ เห็นแต่ทางขึ้นไปถ้ำ ตรงที่ทางรถเขาก็ไปเก็บเกลี้ยงหมดเลยนะคะ เราก็ว่าจะไปเก็บอยู่ตอนที่มันออกใหม่ก็ลืม เขาก็เก็บไม่หมดนะ เก็บไปเก็บมาก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่ามันลูกเล็ก ชาวบ้านก็ช่วงนี้ก็อาชีพก็หาของขายก็คือหาของป่าขายก็กระบอกนี่แหละค่ะ ส่วนมากก็คือคนเฒ่าคนแก่นะคะ ไม่มีงานทำนะคะ เก็บกระบอกผ่าขายนะคะ นี่ค่ะ คงจะเลาะกลับแล้วล่ะค่ะ โอ้ย ค่ำแล้วนะคะ หมาก็ไปแล้ว ไม่เห็นหมาเลย กลับก่อนแล้วค่ะ ไม่รู้หมาหายไปไหน เอาอะไรนี่ ตรงนี้เขาใส่ตูนวะ ใส่ตูนหรือใส่หนูเนาะ ทางไปก็รกนะคะ กลับก่อนค่ำแล้วนะคะ หมาก็ไปหมดเลย ไม่เห็นหมาสักตัวเลย หมาทิ้งเราแล้ววันนี้ หมาไปกับลูกชายนะคะ เราจะขึ้นไปตรงไหนเนาะ โอ้ ทางเราก็รกเหลือเกินเนาะ อ้าว นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้มาหาเก็บกระบอกค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ